สวัสดีครับพี่น้องที่ รักนกเขานะครับไปรักการต่อนกเขาใหญ่ นะครับทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็ พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับกับ สาระดีมีสาระนะครับที่นำเรื่องราวเกี่ยวกับ การเลี้ยงนกเขาใหญ่นะครับการต่อนกเขาใหญ่มาแนะนำมือใหม่ เซียนใหม่นะครับที่กำลังหัดเลี้ยงเพื่อเป็นแนวทางในการเลี้ยงนกเขาใหญ่ นะครับวันนี้ก็จะมาอัปเดตอาการ นะครับของนกตัวที่ เป็นสิวนะครับ พี่น้องครับซึ่งท่านมองในกรงนี้ก็ ไม่เห็นนกนะครับ เพราะว่านกนั้นได้เสียชีวิตเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ โอ้ครับสุดจะเยียวยาครับพี่น้องครับ อ่าเพราะว่า อาการหนักจริงๆพี่น้องนะครับ นะ ก็คือเรายื้อชีวิตเขาได้นะครับแต่ว่าประเด็นคือเราต้องต้องได้ป้อนน้ำป้อนข้าวอยู่ตลอดเวลานะครับซึ่งเราไม่ได้มีเวลาถึงขนาดนั้นนะครับ ก็ต้องต้องยอมครับ ทีนี้เดี๋ยวมาดูตัวกันครับว่า มันเป็นยังไงบ้างนะครับ ซึ่งนะครับนกตัวนี้นี่นะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่าสิวนะครับ สิว ยังขึ้นเหมือนเดิมพี่น้องครับ เนี่ยครับดูครับ ดูก้อนสิวครับตรงคางเขานี่คือพูดง่ายๆว่า คือยังเป็นก้อนเหมือนเดิมพี่น้องต้องได้บีบออกอยู่เรื่อยๆ นะครับเนี่ย นะครับแล้วก็สิวขึ้นที่ดวงตาอีกรอบหนึ่งครับพี่น้องเห็นไหมครับ เนี่ย ซึ่งทำให้นกนั้นตาปิดนะพี่น้อง นะครับดูข้างในครับยังยัง คือพูดง่ายๆว่าตั้งแต่ปากจนถึงลำคอ นะครับสิวนี่ก็คือ อ่า ขึ้นหมดเลยฝั่งนี้ก็ปกติเหมือนเดิมครับ เพียงแต่ว่านกมันกินอาหารไม่ได้พี่น้อง นะครับนกมันกินอาหารไม่ได้เพราะว่า อ่ามันเจ็บนะครับเจ็บเจ็บตรงปากนะครับ แล้วก็สิวก็เนี่ยครับกำลังขึ้น ตรงในดวงตาด้วยนะครับ เนี่ยถ้าขึ้นแรกๆมันจะเป็น อ่าขาวๆแบบนี้แหละครับพี่น้องนะสำหรับสิวนก นะครับแต่นี่คือมันเลื้อรังมานานแล้ว นะครับซึ่ง อ่าก็ ถือว่าหนักนะครับอาการหนักมากนะครับ นี่นะครับ ก็ต้องโอ้โหทุกวิถีทางครับพี่น้องครับ อ่าฝั่งนี้ปกตินะครับฝั่งนี้ นะก็คือใช้ยาผมใช้ยาเยอะมากนะครับ อ่า ทั้งน้ำมันตับปลานะครับทั้งกะปิสูตรกะปิ นะครับแล้วก็ไปซื้อยาที่เป็นยาแก้ร้อนในของคนเนี่ยมาอีกนะครับอ่าก็มีอาจารย์หลายท่านแนะนำเข้ามา ก็มันไม่ได้ครับพี่น้องเพราะว่า นกมันโทรมลงเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันกินอาหารไม่ได้นะครับนกมันกินอาหารไม่ได้ นะครับซึ่งเป็นสาเหตุหลักนะครับที่ทำให้ให้นกนั้น เสียชีวิต นะครับเพราะว่านกมันกินอาหารไม่ได้กินน้ำไม่ได้มันก็ ตายครับเหมือนสูตรเดียวกันกับนกที่โดนมดแดงกัด นะครับตามันก็จะบวมๆตามันก็จะปิดนะครับถ้าเกิด เราไม่ป้อนน้ำป้อนข้าวป้อนอาหารเนี่ยนะครับมันก็ตายเหมือนกันครับสำหรับนกที่โดนมดแดงแต่ถ้าเรา ป้อนข้าวป้อนน้ำเนี่ย มันยังโอเคครับแต่ว่าตัวนี้คือมันเป็น พิษจากสิวนั่นเองนะครับซึ่งมันเกิดจากภายในครับผมมันไม่ได้เกิดจากภายนอก นะครับมันก็เลยแบบแบบดูแลยากนิดนึงนะครับแล้วมันก็ลุกลามไปเรื่อยครับ นะมันเป็นสิวที่ ลุกลามไปเรื่อยนะครับขึ้นไปเรื่อยครับ ทั้ง ที่แรกออกมาก็เป็นเฉพาะในปากนะครับ แล้วทีนี้มาขึ้นที่ดวงตาด้วยนะครับนี่กำลังขึ้นเลยครับนี่ นะครับสำหรับ นกตัวนี้ครับก็ สุดวิสัยจริงๆครับพี่น้องครับ นะเพราะว่ามันหนักเหลือเกิน นะครับอันนี้ก็ส่วนมากจะไม่รอดครับส่วนมากจะรอดยาก นะครับถ้าอยู่ใน มือแพทย์ที่เป็นสัตวแพทย์ก็คงจะโอเคขึ้นนะเขาก็จะได้มียาตัวยาฉีดหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับซึ่งเราไม่ทราบตรงนั้น นะครับก็ เยียวยายากครับซึ่งมันอาการแบบ หนักแล้วรุนแรงแล้วนะครับก็ จะประมาณนี้นะครับก็ เป็นธรรมดานะครับส่วนมากผม นกผมจะไม่ค่อยเป็นนะครับซึ่งผมจะจะต้องดูแลนะครับดูคือดูแลให้ดีนะครับสำหรับ นก นะครับที่ เราเอามาเลี้ยงนะครับอาจจะ แต่บางตัวก็อย่างว่าครับพี่น้องมันเป็นเพราะว่าบางตัวมันก็เป็นสิวเองนะครับมันก็แปลกอยู่เหมือนกัน นะครับหนึ่งในนั้นก็คือตัวนี้แหละนะครับที่มันเป็นไป ของมันเองมันมีส่วนนะครับมันจะชอบเป็นบางตัวหายแล้วก็กลับมาเป็นอีก อยู่เรื่อยๆนะครับไม่รู้มันเป็นอะไร นะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเคสนะครับที่ ทำให้มือใหม่เซียนใหม่นั้นต้องดูแลนกท่านดีๆนะครับถ้าเป็นแล้วให้รีบรักษา นะครับให้รีบรักษาให้หายนะครับอย่าปล่อยให้มันอาการรุนแรงขนาดนี้นะครับซึ่งมันมันแก้ยากนะครับ เนาะก็ต้อง ดูแลกันนะครับผม เอาละครับพี่น้องครับก็ ฝากมือใหม่เซียนใหม่ทุกท่านนะครับที่เลี้ยงนกก็ต้องดูแลนะครับให้ดีๆนะครับอย่าให้มันเป็นสิวเมื่อเป็นปุ๊บให้รีบรักษานะครับเห็นตาเปียกตาแฉะปุ๊บให้รีบใส่ยาเลยครับผมถ้าเป็นแรกๆใส่อะไรก็หายครับนะไม่ว่าจะเป็นกะปินะครับตับไก่นะครับปลาร้าสับใส่พริกมันปูนาหรือว่าน้ำมันตับปลาที่เราหาได้นะครับหายนะครับแต่ถ้าเป็นอย่างเงี้ยนะครับโอ้โหนะครับ ทุกสูตรครับยากมากนะครับ นะที่จะนั่นนะครับคือนกมันถ้าเรารักษาก็คือเราต้องดูแลด้วยให้เขากินน้ำกินคือต้องป้อนนะพี่น้องนะครับนกมันจะเสียชีวิตเพราะว่าเราไม่ได้นกมันกินน้ำไม่ได้มันป้อนไม่ได้นี่แหละนี่นะครับครับก็มาพบ กับเซียนเกมนะครับซึ่ง จะพูดถึงเรื่องนกที่เสียชีวิตนะครับจากสิว
ครับ
นะครับซึ่ง ก็ถือว่าเซียนเกมเห็นแล้วเป็นยังไงเซียนนกตัวนี้ที่เป็นสิวนี่
เหมือน เหมือน อาการเดียวกับเหมือนไก่ชนครับพวกนี้ จะเป็น ถ้าไก่ชนจะเรียกเป็นไอ้คอดอก
อ๋อ
คอดอกหรือเม็ด เม็ดฝ้าเขาเรียกครับ
คืออาการมันจะเป็นยังไงเซียน
แต่ กราม กรามจะแข็งครับพวกนี้ เพราะว่ามัน มันอักเสบเยอะแล้ว
โอ
ก็คือมั้น มันกินขึ้นด้านบนแล้ว ปกติมันจะเป็นอยู่แค่หลอดลม
อ๋อคือคือคือตอนแรกคือคือมันจะขึ้นที่หลอดลมก่อน
ของสัตว์ ใช่ครับ
อันนี้พอรักษาหายใช่ไหมเซียน
ใช่ครับเราก็แทะออก
ครับ
มันก็จะออกครับ
อ่าแต่ตรงนี้ตามที่ดูในคลิปเนาะมันขึ้นมันขึ้นเพดาน
ใช่ครับมันใช่ครับมันขึ้นเพดานแล้วครับ
นะครับแล้วก็ตอนที่มันเสียชีวิตนี่คือมันกลับขึ้นมาหมดเลยเซียนมันเป็นเหมือนเดิมอ่ะ
ครับ ใช่ ใช่ครับ เนี่ยมันมันจะเอาออกวันนี้
อ่า
พรุ่งนี้เช้าก็
ก็ขึ้นเหมือนเดิมใช่ไหม
เหมือนเดิมใช่ครับ
อ่าแถมมาขึ้นที่ดวงตาอีกเนาะ
ใช่ครับ อันนี้ถ้ามันขึ้นดวงตาเนี่ย
โอ้โห
คือมันจะเป็นทำให้ตาเสียแล้ว เป็นเม็ดมะขามเทศแล้วครับ
อืมอืมอืมครับ
มัน มันกินแข็งเลยนะครับ มันจะเป็นดานแข็งเลยนะติดอยู่ด้านบน
ครับ อืมครับ
เนี่ยถือว่าอักเสบเยอะครับ
ครับสรุปแล้วก็คือไก่ก็ไม่รอดใช่ไหมอย่างนี้
ไก่ก็ไม่รอดครับ เพราะว่ามันทานข้าวไม่ได้แล้ว
เออใช่ครับ
กรามมันกรามมันแข็งแล้ว
ครับคือคือพูดง่ายๆว่าที่ผมเอามารักษานี่คือหลังจากนั้นก็คืออ่าได้ป้อนตลอดเซียน
เรา ครับอ๋อ
อ่าคือป้อนมาเลยห้าหกเจ็ดวันที่เอามาเลี้ยงนี่คือ
อ๋อ ครับ
ได้จับป้อนตลอดนะเพราะว่านกมันปากมันกินอาหารไม่ได้แล้ว
ครับ ใช่ครับ
นะครับอ่าแล้วป้อนทีนี้ถ้าเกิดตอนแรกถ้าเกิดป้อนตอนแรกคือถ้าเกิดฝ้ามันไม่ขึ้นหรือว่าสิวมันไม่ขึ้นอีกนี่มันอาจจะกินได้แต่ว่าทีนี้มันกลับขึ้นมาเหมือนเดิมไงเซียน
ครับ ใช่ครับ
เนาะมันกลับเป็นไอ้สิวขึ้นมาเป็นอ่าก้อนแข็งๆขึ้นมาเหมือนเดิมครับ
ใช่ครับมันเป็นก้อนแข็ง ๆ ครับพวกนี้
ครับนั่นแหละมันก็เลยกินข้าวไม่ได้ก็เลยวันนี้ก็เลยเรียบร้อย
นี่แหละครับ มันมีคำคำหนึ่งที่โบราณเขา เขาบอก นกปากเหม็นอย่าไปเลี้ยง
ครับ
ปากเหม็นเพราะเป็นนี่แหละครับ คอดอกเป็นฝ้านี่แหละ
อ
ปากืมันเหม็น
มครับ
เพราะว่าเรารักษาหายงี้ มันก็ปกติแต่ถ้ามันปากเหม็นเงี้ย
ครับ
เราเปิดปากดูเนี่ยจะเหมือนไก่เลย จะเป็นอยู่ที่หลอดลมมันเนี่ย
เออลึกๆหน่อยใช่ไหมอ่า
ใช่ครับ เราก็เอานิ้วทิ่มตรงไอ้กระเดือกมันนี่ครับ
ครับ
เนี่ย ทิ่มดันขึ้นมาดู
อืม
ถ้ายังเป็นเม็ดเท่าเม็ดข้าวสารอยู่นี่ แทะออกเลยครับ
ได้เลยครับก็คือพูดง่ายๆว่าเป็นสิวเบื้องต้นอ่าก็ก็ก็เหมือนหัวสิวเม็ดข้าวสารนั่นแหละที่ที่ผมพูดว่าพอมันเป็นปุ๊บมันก็จะเราสามารถบีบออกได้เลยอย่างเงี้ยแต่ทีเนี้ยมันเป็นแล้วมันฝังอยู่นั่นแล้วมันออกไปเรื่อยทีเนี้ย
ใช่ครับ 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 ใช่ใช่ครับ โอ้ อักเสบเยอะครับ ตัวที่อาจารย์รักษา
ครับ เนาะ
รอดยาก เพราะว่ากรามมันแข็งแล้ว
แต่ถ้าเกิด ครับถ้าเกิดรอดนี่เซียนเกมจะนั่นไหมจะถือว่าสุดยอดไหม
สุดยอดได้ไปรักษาไก่เลยแหละ ผม ผมดูอยู่วันนั้น
<laughs> ครับ
โอ้ ผมว่าโอ้
อ่า
มันกรามแข็งแล้วอาจารย์แทะออกมาตั้งเยอะนะวันนั้นผมดู
ครับ ครับใช่ครับเยอะมาก
เยอะ เยอะจริง
ครับ
ๆ ครับ
ป่านนั้นยังไม่หมดนะยังเหลือติดเพดานคือสงสารนก
ใช่ครับ
คือถ้าคีบอีกคือต้องคีบหนังเขาออกมาด้วยเพดานคือกลัวนกขนาดนั้นยังเลือดออกเลยครับ
ใช่ครับพวก มัน มันกินไอ้เพดานด้านบนมันจะเป็นไอ้
อ่า
เขาเรียกว่าอะไร เป็นโพรงจมูกครับ
ครับครับอ่า
ส่วนมากเขาจะ ถ้าเป็นไก่จะเอาขนเนี่ย ล้วงตรงนี้
โพรงจมูกใช่ไหม
ให้มันใช่ครับ ทะลุลงมาที่ปากเนี่ย
อ๋อ
เพราะว่ามันจะมีพวกเศษข้าว ข้าวเปลือกอะไรเนี่ย ติดอยู่ด้านบนเพดานมัน
อ
มันก็เลืยทำให้อักเสบอะครับ
ม ครับครับครับโอ้อันนี้ก็ถือว่า
พวกนี้
อ่า ก็คือพูดง่ายๆว่าเซียนเกมเห็นแล้วว่าเปอร์เซ็นต์รอดนั้นน้อยมาก
ครับเพราะว่าไก่
ครับ
ไก่ผมทำอย่างงี้เลยครับ จับปากดูนี่มันจะกินด้านบนเนี่ยขาวเป็นก้อนแข็ง ๆ เลย
เออ ครับ เหมือนกัน เหมือนกันเหมือนกันกับนกเลย
ใช่ครับ เราขูด ขูดมาเนี่ย เลือด เลือดยิ่งออกเยอะ
ใช่ใช่วันนั้นมีเลือดด้วยวันนั้นที่ทำกับเซียนเม็ดนะ
ครับ
อ่า มีเลือดก็เลยสงสารมันนั่นแหละคือโอ้โหแบบไม่ไหวแล้วบอกเลยว่าเม็ดเอาเราพอแล้วล่ะเดี๋ยวเรานั่นเดี๋ยวถ้าเกิดมันนั่นก็คงต้องปล่อยมันดีกว่าเราไปทรมานมัน
โอ้ ครับ ครับ ใช่ครับ
เนาะก็คือแบบเอออ่ะก็ตกลงกันว่าเอาแค่นี้นะครับ ก็ประมาณนี้ก็
สัง สังเกตได้นะครับ ไก่ถ้าไม่ทานอาหารเนี่ย ดูที่ขี้ก่อนเลย แล้ว แล้วเราไปดูที่ปากมันเลยทีนี้
อืม
เนี่ยครับ มันต้องมีอะไรที่ผิดปกติอยู่ด้านในปากนก
เออ
นกเขาถึงเป็นอย่างงี้
ครับ อืมครับ
ถ้าเป็น น้อย ๆ เรารักษาได้ครับ พวกนี้รักษาทัน
ครับ ครับ เนาะ อา นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความรู้ที่ศาสตร์ไก่กับศาสตร์นกมันก็ไม่ต่างกันมากหรอกนะครับ
ครับ ใช่ๆๆ
เพราะว่ามันเป็นสัตว์ที่เป็นสัตว์ปีกสปีชีส์ใกล้ๆกันอ่า
ใช่ครับ ใช่ครับ เหมือนกันเลยครับเคสนี้เหมือนกันเลยกับไก่ชน
ครับ ครับ อ่า ก็ต้องขอขอบคุณนะครับเซียนเกมครับผม
ครับผม
ขอบคุณครับ
ครับ